ตลาดลาวคุณเด้ ตลาดไทยลาววันจันทร์ ริมโขงโน่นฝั่งลาวจ้า เออ
มันมีภูเหรอ ไม่เอาไหมสี่สิบบาท
จีใส่ไข่ไปนำกันโลด
ไป
นั่นแพ้ให้ไผ่
แผ่ย่างมันแบบนั้นไง
อ๋อเป็นกลมๆมาเหรออันนี้
ไม่เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย
อันอันนี้เค็มหรือมันยังไง
มันไม่อร่อยหนูว่ามันไม่เป็นเนื้อเป็นอะไรแบบนั้นแต่ถ้ากินกรอบไปเลยอะ
เออ กินเล่นไงเนาะแต่ทอดอะ
กินกับข้าวนี่แหละจ้ะ
เนาะบอกว่าถึงว่าคนกินแก้มเราแก้มอย่างนี้เนาะ
แต่ถ้าหนูกินหนูชอบกินสด
ไปไป
สะพานมองเลย
เอาเขาจะไปตอนนั้น
โอ้โอ้ตาย
คุณค่ะ
รักข้ามคลองรักข้ามของ
ไก่ของ
โอ้ยขายทองอยู่ริมของ
กล้วยหอมอยู่บ้านต้นน้ำว้าหลีเท่าไหร่หวีเท่าไหร่คะ
ฮันนี้แม่ค้า
อันขายทองหิมของนะ
แม่ค้าอยู่ลำนาเจ้าดิแม่เบอร์
คุณแม่ไม่อย่างละพักสาบบ่นั่น
สามสิบค่ะ
อ๋อว่ามันต้นผักแอนยอดผักสาบ
สี่สิบบาทหวีนั้นน่ะ อ๋อเหรอ
กำลังงามดี
ของตลาดไม่มีอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวแบบลาวเอาเฝอนะเฝอเฝอ
ชื่อป้าค่ะ
นี่มะนาวนะคะ
ค่ะ
สำหรับคนชอบเปรี้ยว
ป้าชื่อป้า
จิตรการ
มิส มิสหรือว่ามิสซิส
มันต้องใช้บัตรประชาชนไหม
มี มิสซีด ใช่
มันอยู่ในกระเป๋า
อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแล้วแล้วให้ลูกไอ้นั่นแล้วให้ลูกโอเคเอามาเอามาไม่เป็นไรเรารู้แล้วรู้รู้เวลาแล้ว
เออเออเออ
อืมอร่อย ลองกินมาเนี่ย
อันบักเพชรนี่เอาของเพิ่นมาเมื่อห้านพุ่นละ
ไม่ท่านให้บริการเองบางทีท่านก็เสิร์ฟที่เป็นตะกร้าใครกินก็เรามานี่
กินหลายเด้อสู้บักพริก
ตักกะปิเสร็จนี่
กินหลายเด้อมาดาม
มักพริกแต่ชอบเด็ก
มาดามกินหลายเด้อบักพริกมันมีหน้าที่เดียวเด้อ
แต่ก่อนมีมักพริกแต่ก่อนมีมักพริกตะหนักนะ สามสี่ห้าปีที่แล้ว
ของเราไม่ได้กินเฝอนะเรากินเหลากระเพาะ เพราะว่าเราคนสวยไม่กินเส้นเราเส้นเยอะ
อืมค่ะ
<laughs> อันนั้นเป็นอย่าง
ลวกจิ้มค่ะ
อันนี้ลวกจิ้ม
ไอ้หนิงไม่ดูเลย ดูดูของไอ้ไอ้ไก่ไหม
ของหนูก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ
จะได้แจ้งจำนวนคนไป ไอ้ไก่จะดูไหม
ไก่ดูหนูดู
ดูก็เป็นสองคน
พี่หนิงเขาจะพาหนูไปดูเออ
ก็เป็นสองคนกับ
อันอันนี้แห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งปรุง
เออ
สองคนสี่ห้าหกเป็นหก
รสมาให้เลยเรียบร้อย
อ๋อ
คน
เขาปรุงเสร็จแล้วไม่ต้องปรุงเอง
ก็คือก๋วยก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่ปรุงแล้วเขาไม่ได้ใส่ผักหอมผักผักซี่โออยู่ทางใต้
ค่ะ
ว่ามันก็เป็นตะกินปลานี่แล้วนะพี่น้อง
เอาไหม ไม่รู้ว่าฉันจะดูไหมไม่ดูนะนะ
ไม่ต้องดูจะไม่มีอะไรอยากดูไม่ต้องดู
ธุรกิจก็ไม่มีเหมือนชาวบ้านเนาะ
อืม หกคนจ้าทางนี้
จองไว้เลยน้องเหนียง จองเลย
เจเจเจี๊ยบกับผัวเสียถังกับเมียแล้วก็ป้าเอื้อยกับไอ้ไก่ทางเนี้ยของทีมหนิงอ่ะสองคน
พอยากหัวเด้ไม่ใช่อะไรหรอก
เออ เออ
คือแต่ละคนนะรอยุนะรอมาเป็นสองสามอาทิตย์แล้วกับ
เจเจี๊ยบยิ่งไม่เห็นเหรอเจเจี๊ยบจี้จี้เราอยู่
หาหกเจ็ดคนบัดทีนี้ก็วันนี้นี่
อือ
นกของพี่จะดูไหมเนี่ยนก
ไม่จำเป็นเธอไม่มีอะไรไม่ต้องดูจำนวนปริมาณมันเยอะแล้วเนี่ย
นกของมามา
อ่าคุยกับไอ้ไอ้พี่หนิงคุยกับพี่หนิง
นกของพี่จะดูไหมของพี่จะดูไหม
ลงคิวไว้ก่อนลงคิวไว้ก่อน
ไปถามคนอื่นทำไมว่าจะดูไหมไปถามทำไมวะกูเงืดกับมึง
อยากหัวให้หัวเนี่ยเถอะ
น้องไก่อยากได้มังหนาว
เออ
เอาอีกไหมคะ
เออไปเอามาหลายๆเนี่ย
เออของพี่ดูไหมพี่ดูไหม
กูนำไปถามกูไม่เข้ากับชีวิตมึง
บ่มีความรักก็มีอยู่แล้ว
ความรักก็มี
เงินทอง
ความเฮงต่อไป
สมหวัง
มีสู่มีกิ๊กเด้อจังไปเบิ่ง
จะได้ผัวเมื่อเอาแบบ
เออ
อ่ะ
เพื่อต่อไปอ่ะเนาะกูก็ได้
อันอันอันน้องลา
ชีวิตดีแล้วบ่ต้องเบิ่งคันเบิ่งมันสิขึ้นหลาย
เอาค่ะ เออเลยโอเคขอบคุณค่ะงั้นเจอ
เออขอบคุณค่ะ บางนาวตรง
มะนาวเออ
กันค่ะ
ไรเนาะ
ว่าจะขอมะนาว
มามื้อใดคะนี่อยู่ไส
ก็ไปวันที่ดูหมอนั่นแหละตอนนี้พาพี่แอมกินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะไปส่งป้าสนามบิน
บอกป้าเอื้อยแล้วป้าเอื้อยก็จะตี
แล้วทีนี้ป้าเอื้อยก็ตีตีเครื่องมาอีกวันที่สิบแปดเช้าหลังจากดูหมอก็พาไป
ป้าเอื้อยก็จะกลับมาอีกวันที่สิบแปดเช้า
พี่แอมมาฝากมาพริก
จึ๊กๆหน่อยนะ
เออพวกเธอพาไปเที่ยวผับเดี๋ยวนะป้าเอื้อยบอก
เผ็ดนะ พี่แอมพี่แอมเอาฝามาปิดบักพริกผงก่อน
หลัง หลังจากดู
อยู่ไหน
เดี๋ยวนาข้างพี่แอม
หมอ
วันที่สิบแปดเนาะ
เออแล้วก็ไปจึ๊กๆกัน
เออแปดจองจองผับด้วยจองผับด้วย
ตืด
เออจื๊ดตืดตืดจ้ะโอเค
ทำตัวให้ว่างเดี๋ยวจะเอาลูกไปนอนกับเมมัน
โอ้
โอ้ ฝาก
โอเคงั้นเจอกัน
หลังจากเราไป
จำนวนหกนะทางนี้จำนวน
ตลาด
เอาชีวิตดีๆไม่ดูละ
หกนะ
หลังจากเราไปตลาดเท่ากับมากินนี่เนาะตลาดไทยลาวแมันบ่
ค่ะ
อ่า น้องไก่ขาขอน้ำปลาหน่อยกับน้ำส้ม ขอบคุณค่ะ
เอาใจน้ำเลย
ฮะ
น้ำเลยค่ะ เอาน้ำมาโทษปลา
กูไม่ได้กินแล้วบาเตติละไก่
เนี่ย
อืม
ดีนะสั่งแห้งเนี่ยเหมือนรู้เลยว่าจะต้องเดินต่ออีกรอบ
กูกะซี เส้นมันอืด แล้วแล้วนี่เขาเอาไว้ทำอะไรอันเนี้ย
ขาไว้จิ้มนี่ไงคะ
จิ้มหรือใส่
นี่ค่ะจิ้มกระเพาะจิ้มจิ้ม
อืมโอ้ยหวานเว้ย
กูพามันไปห้าหม้อห้าหม้อดูเลยมันสุกอยู่
เฝอ เหลาเฝอนี่เฝ
จัดการ
อืม
อ เฝอเพิ่นกินจังซี่เด้อเพราะว่าเฮาอยู่
ใช่ต้องกินอย่างนี้นะคะ
เราอยู่แคมของ
แล้วอย่างนี้นะคะแล้วก็จะอันนี้ก็จะจิ้ม
เราอยู่เอ่อ สองฝั่งไงไทยกับลาว
อย่างนี้ด้วยนะคะอย่างนี้ด้วยนะคะจิ้มอย่างนี้นะคะแล้ว
ที่ท่าอุเทนอย่างนี้ด้วยนะคะ
ก็อย่างเงี้ยแล้ว
ก็กินใส่พริกนะคะ
แล้วก็เคี้ยวนะคะนะคะ
นะคะต้องต้องต้องแนบพริกอย่างนี้ค่ะแล้วก็เข้าปากค่ะ
โอ้ เออข้าวผักต้องเคี้ยวไหมคะ
ต้องมีพริกแบบเนี้ยพริกจี
พริกจีเนี่ยแล้วก็มีกะปิด้วย
กะปิด้วยนะคะ
แล้วก็ผักตามค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาถามพิกัดถามชื่อร้านนะคะป้า
ร้านเก่าแก่
เจ้ามาโลดท่าอุเทนเจ้าก็ได้กินหมดแล้วล่ะ
อืม
ค่ะ
ป้าก็เป็นคนสปอร์ตอยู่นะทำไมกินเค็ม
นี่ค่ะน้ำอยู่นี่นะคะ
<coughs> ขอบพระคุณค่ะ
เค็มทำป้าหักพริกเค็มโพดเค็มโพ เค็มหมักหมูหมักแดงตอนประเดก
ไม่ไหวเด้อคอแหบหมดแล้วกินโซเดียมหลาย
บวมตัวบวมที่นี่
ป้าแล้วที่สำคัญนะพริก
พริกสุดคืออะไร
ก่อนไป ไอ้แม่
เอ่อ พริกจี่ กินกับก๋วยเตี๋ยว
เคยกินไหมคะก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย
เคยแต่มันไม่อลังอย่างนี้ไง
ไม่ไม่ ของอุบลมีแบบนี้ไหม
มี
มีรสแบบนี้ค่ะ
มี
อ๋อ
กินกับซอสพริก
โอ้ยไม่อร่อยอ่ะ
ฮะ น้องเขาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยว
แซ่บ
จบแล้วจบ
น้องไก่ยิ้มหน่อยสิทำไมปรุงน่ากินยังก็ใส่มือให้หน่อย น้องเขาปรุงแบบน่ากินมากก๋วยเตี๋ยว
เจี๊ยบไอเขาให้ซาร่านะให้เพื่อนเพื่อนนกแล้วโทรไปก็ไม่ดูให้นกมีแต่คนโทรหานกนกก็เลยขอคุยให้เขาบอกว่าดูได้วันที่สิบแปดวันเดียว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
นอก
ที่
หมู
นั้นคือหลัง
ท่า
ค่ะ
ปีใหม่เลย
อุเทน
วันที่สิบแปดวันเดียวถ้าไปถ้าจะไปก็คือต้องเคลียร์คิวและแจ้งคิว
ร้านขึ้นชื่อค่ะปะ
ก๋วยเตี๋ยวโลโค่ก๋วยเตี๋ยวโล
เขา
สาม
โค่
วันที่
สาขา
ก๋วยเตี๋ยวโลโค่
สิบแปดวันเดียว
อืม
วันนี้วันที่สิบหก เออวันที่สิบหก อืม
หมักพริกจีหมักพริกจี ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ค่ะ
หมักพริกจีผักลวกโอ้ กะปิจ้ำ
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านใหญ่ล่างก๋วยเตี๋ยวป้าล่าง
ก๋วยเตี๋ยวปลาล่างท่าอุเทนค่ะ
อืม
ร้านในโลโก้ อุ้ยร้านหมูก็
อืม
ดีนะคนอีสานให้หาทานบ้านหมู
พริกจีพริกจี
อืมคิดนะ
ไก่ทิชชู่ไม่มีเหรอ
โอ้ชุดฉี่มารุ่นนี้เลยเหรอเอานี่ไหมคะน้ำจิ้มไหมคะ
เอ๊ะ นี่ไงทิชชู่น่ะไม่มีเหรอเอานี่ไง
คุณคุณป้าเหรอนั่นไงทิชชู่
เอาแบบลวกจิ้มไหมเอาแบบลวกจิ้มได้ไหม
เอามาแล้วสั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งแล้วแล้วดิ
จ้า วันไหน สิบแปดเดือนไหน อันนี้ของหนูมันจะเปรี้ยวหนูใส่เปรี้ยว สิบแปดเดือนนี้ใช่ไหม
แกว่าจะไม่ดูจนยิงยาวจนถึงหลังปีใหม่อืมวันที่สิบแปดมันมีคนอยากดูเยอะนะก็เลย